ขออนุญาตค่ะ
ครับเชิญนั่งครับ
ขอบคุณค่ะ คืออยากสอบถามหน่อยอะค่ะว่าโรงเรียนนี้ยังรับนักวิชาการสาธารณสุขที่ประจำห้องพยาบาลอยู่ไหมคะ
เราเคยประกาศรับสมัครไปนะครับแต่ว่าเพิ่งมีคนมาสมัครไปเองครับ
ยังมีที่อื่นว่างไหมคะ
ตอนนี้นะครับก็มี ที่โรงเรียนบนดอยนะครับที่นั่นตำแหน่งนี้ยังว่างแต่ว่าเราต้องการครูมากกว่านะครับ
ฉันทำได้ค่ะดูประวัติฉันก่อนไหมคะ
อืม ประวัติคุณก็น่าสนใจดีนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมรับคุณเข้าทำงานแล้วกันนะครับถ้าคุณสอนหนังสือได้
เราเริ่มงานได้วันไหนคะ
อีกสักหนึ่งอาทิตย์เดี๋ยวผมติดต่อกลับไปแล้วกันครับ
วันนี้เลยก็ได้ค่ะคือฉันแต่งหน้าทำผมมา500แล้วอะค่ะ
อืม จะเริ่มวันนี้เลยเหรอครับเดี๋ยวยังไงผมติดต่อกลับไปอีกทีดีกว่านะครับ
จริงๆนะคะรับฉันทำงานแล้วจริงๆนะคะ
ครับผมครับยังไงเชิญเก็บกระเป๋ารอได้เลยครับ
งั้นไปเก็บกระเป๋าก่อนนะคะ
ครับ
เก็บกระเป๋าก่อนนะคะ
ขออนุญาตครับท่านผอ
ครับผมเชิญนั่งครับ
คือพอดีผมจะมา สมัครเป็นครูพละที่โรงเรียนนี้ครับ
อ๋อ ครูพละเหรอครับตอนนี้ที่โรงเรียนก็ มีครูพละอยู่แล้วอะครับเราไม่ได้รับเพิ่มครับผม
คือตอนนี้คือผมเดือดร้อนจริงๆครับผออยากได้งานจริงๆผมชอบจริงๆครับผอช่วยผมด้วยนะครับ
อืม
ให้ผมทำอะไรก็ได้ครับ คือตอนนี้ผม เดือดร้อนจริงๆครับผอ
จะว่าไปก็พอมีอยู่นะ
จริงเหรอครับ
แต่ก็อยู่ไกลคุณไปได้ไหมล่ะ
ได้ครับผมทำได้ครับไปได้หมดครับ
อืม นอกจากสอนพละแล้วยังต้องสอนวิชาอื่นด้วยนะ
เออ ผมทำได้ครับผอ
ทำได้งั้นเดี๋ยวผมขอดูประวัติคุณหน่อยสิครับ เป็นว่าผมรับคุณไว้ทำงานดูก่อนแล้วกันนะครับ
จริงครับผอจริงครับ
ใช่ครับผม
โอ้ขอบคุณครับผอขอบคุณครับ
ครับบังเอิญขาดครูอยู่พอดีเลยนะครับ
ครับ
ยังไงเดี๋ยวผมจะให้
โอ้
คนติดต่อไปอีกทีนึงแล้วกันนะครับว่าเริ่มงานเมื่อไหร่
ครับ นี่ขอบคุณมากครับผมครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
เธอเคยได้เห็นหรือเปล่าว่าความรักเป็นเช่นไร ฉันไม่เห็น หรอก แต่ฉันก็รู้สึก รู้ไหมว่าความคิดถึงมันหน้าตาเป็นเช่นไร ฉันไม่รู้หรอก แต่ฉันแค่รู้สึก ไม่ต่างกันกับใจฉันหรอก สิ่งนั้นที่เธอสัมผัส เราต่างรับรู้มันด้วยใจ บางสิ่งเราอาจไม่เห็นมัน
เคารพธงชาติทั้งหมดแถวตรง ประเทศ
ทุกครั้งที่เหงาแค่มีเธอก็ทำให้ชื่นใจ และฉันมั่นใจ ว่าเธอก็รู้สึก
ใครเนี่ย
ไม่ต่างกันกับใจฉันหรอก สิ่งนั้นที่เธอสัมผัส เราต่างรับรู้มันด้วยใจ บางอย่างไม่อาจมองเห็น
นี่ไปแล้วไปแล้วไม่ทัน
เบ้อสมหน้า
เป็นไรหรือเปล่าไม่เป็นไรไปไปเรียนกันเถอะ
ครูอะไร ครูเห็นนะพวกเธอเล่นกันตอนขึ้นบันได รู้ไหมว่ามันอันตรายมาก เวลาขึ้นลงบันไดให้ชิดขวาแล้วขึ้นลงตามลูกศรด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่งพวกเธออย่าวิ่งขึ้นบันได เพราะมันจะเกิดอุบัติเหตุรู้ไหม
ค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งมันขวางทางครูนะ รู้ยัง
ค่ะ
ไปเรียนได้แล้ว เด็กๆ เสร็จหรือยังที่ครูสั่งไว้
ยังค่ะ
งั้นเขียนให้เสร็จแล้วกันนะ จะได้ไม่ต้องไปทำที่บ้าน
นี่ป๋องเธอนั่งดีๆดิเดี๋ยวก็ตกเก้าอี้หรอก
โอ้ย
ลุกขึ้นมา นั่งดีๆไม่เป็นหรือไง นี่มันเป็นเวลาเรียนนะ ไม่ใช่เวลาเล่น
กูแอบไม่เห็นตัวอย่างนี้เลย กูตกใจร้าย
ป๋อง ลุกขึ้นก่อนนะไม่เป็นไร ป๋องเจ็บตรงไหนบ้างไหม
เจ็บขาครับ
ไหนครูดูหน่อยสิ รู้ไหมอุบัติเหตุครั้งนี้มันเกิดขึ้นเพราะป๋อง ป๋องนั่งไม่ดีอุปกรณ์โรงเรียนเราก็เก่ามากแล้วทีหลังอย่านั่งแบบนี้อีกนะนะครูเป่าให้
ครับ
หายแล้ว
ขอบคุณครับ
ไป
เฮ้ย
หนูขอโทษนะครู
เดี๋ยวเธออย่าเพิ่ง
เหมือนที่ครูแอร์เคยสอนเราเลยเนาะ
อืมใช่ครูบอกว่าถ้าหากน้ำเลอะพื้นให้รีบทำความสะอาดจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุ
หยุดก่อนจ้านักเรียน ใครไม่รู้ทำน้ำหกไว้ถ้านักเรียนเจอแบบนี้ต้องรีบทำความสะอาดเลยนะไม่นั้นจะเกิดอุบัติเหตุได้จ้า
ค่ะครู
ไปเข้าเรียนได้
เยอะเยอะไปแล้วนักเรียน เริ่มเยอะนะอย่างนี้จัดแถว
เฮ้
ทำความเคารพ
สวัสดี
สวัสดีนักเรียนทุกคนอาทิตย์ที่แล้ว ครูได้สอนกระโดดเชือกไปทำได้กันหรือเปล่า
ทำได้ค่ะ
เอ้าในป๋อง ในป๋อง ไอ้ป๋อง
ป๋อง ป๋อง เฮ้ยป๋อง
มาครับ
เอ้าป๋องทำไมเธอถึงมาคนเดียวล่ะเพื่อนผู้ชายหายไปไหนหมด
เขาค่ายลูกเสือครับ
แล้วทำไมเธอถึงไม่ไปล่ะ
ผมติดรอวิชาพละครับ
นี่เธอติดมา5 ปีแล้วนะ
ไม่เอา ไม่พูด ผมรับไม่ได้
งั้นครูก็ไม่มีอะไรจะพูด งั้นวันนี้ ครูจะไม่สอนละกันถือว่าเพื่อนไม่มากันเยอะ ครูจะให้พวกเธอไปเล่นกันตามสบาย เลิกแถวจ้ะ
1 2 3 เฮ้
ท่านี้มีทุกเทอมมีทุกปีมีทุกรุ่นอยากจะเปลี่ยนเหมือนกันนะเนี่ยเบื่อเบื่อ ครูคะเพื่อนหกล้มค่ะ เอ้าป๋อง เดี๋ยวเธอสองคนพาเพื่อนไปห้องพยาบาลนะ งั้นครูว่าวันนี้เรามาทำความสะอาดสนามหญ้ากันดีกว่า เพราะว่าสนามหญ้าเป็นสถานที่หนึ่งที่อันตรายมาก เราควรที่จะหมั่นตรวจสอบดูแลรักษามัน อย่างเช่น เศษไม้ หรือว่าเศษหิน เราควรที่จะเก็บ เพื่อความปลอดภัยของทุกคนในโรงเรียนนะ งั้น วันนี้เรามาช่วยกันดีกว่า มาตามครูมา
เฮ้ยครูสองก็เกินไปให้เราทำความสะอาดสักกว้างเลย
อย่านะทำแบบนี้ได้ยังไงลืมที่ครูแอนสอนแล้วเหรอดื่มแบบเนี้ยเดี๋ยวก็โดนไฟช็อตตายหรอก
ใช่ใช่เราจะรู้ได้ยังไงว่าตู้เนี่ยปลอดภัยดูสิมีเชื้อโรคหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ
ใช่
ให้ยืม
โทษทีวันหลังเราจะไม่ทำอีกแล้ว
เฮ้ยทำแบบนี้ยังไงอ่ะ
ขอบคุณมาก ปวดฉี่วะ
เฮ้ยเพิ่งกินไปเมื่อกี้ปวดฉี่อีกแล้วเหรอ
เฮ้ยไอ้สองเข้ามาทำอะไร
ปวดฉี่เฮ้ยมาดิ
ไอ้นี่มันห้องน้ำผู้หญิงไม่ได้ห้องน้ำผู้ชาย
กูสองค่ะกูสองค่ะ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
มีอะไรกัน
ปวดฉี่ปวดฉี่
มีอะไรกันเนี่ย ออกมา ออกมาได้เลย
ปวดฉี่ปวดฉี่อะ
เอามีอะไรกันพวกเธอ
ก็เลยนี่จะเข้าห้องน้ำผู้หญิงอะค่ะครู
จริงหรือเปล่าป๋อง
กลัวผีห้องน้ำชายอ่ะอีกอย่างมันก็เหม็นด้วยแหละ
มางั้นเดี๋ยวครูไปส่งพวกเธออยู่นี่นะ
ค่ะ
อ่ะไปเดี๋ยวครูยืนรออยู่ตรงนี้แล้วกัน
อย่าทิ้งผมนะ
เข้าไปเถอะ ครูว่าห้องน้ำนี่ก็แสงสว่างก็เพียงพอแล้วนะ เพียงแค่พวกเธอช่วยกันไม่ให้ห้องน้ำเนี่ยสกปรกไม่มีกลิ่นเหม็นก็เพียงพอแล้ว งั้นเอางี้ วันนี้เธอก็ทำความสะอาดแล้วกันครูไปก่อนแล้วกันนะบาย
เฮ้ยกู
ป๋องเป็นอะไรบ้างหรือเปล่า
ป๋องทำไมทำแบบนี้ครูแอนเคยบอกว่าไง
คุณแอนเคยบอกว่าให้ขึ้นสะพานลอยแล้วก็ข้ามทางม้าลายครับ
จำไว้นะถ้าป๋องทำแบบนี้อีกจะเกิดอุบัติเหตุถึงตายได้รู้ไหมทีหลังอ่ะให้ขึ้นสะพานลอยแล้วข้ามทางม้าลายเข้าใจไหม
ผมขอโทษครับ
ไม่เป็นไรไปไปกลับบ้านได้
ขอบคุณมากครับ
คุณครูแอนใช่ปะครับ
ใช่ค่ะฉันครูแอนค่ะ
ผมว่าเราไปหลบฝนข้างในก่อนดีกว่าครับ คุณครูแอนใช่ปะครับ
ใช่ค่ะฉันแอนมฤตยูค่ะ
ดีใจจังเลยอ่ะผม29 นิ้วครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ
คือ สมุดเล่มนี้ของคุณหรือเปล่าครับ
เฮ้ย คุณเก็บมันไว้อยู่เหรอคะ ดีใจจังเลยอ๋อ แป๊บนึงนะคะ อ่ะฉันฝากให้ครูใหญ่ด้วยนะคะ การ์ดแต่งงานฉันนะคะ แล้วก็บันทึกเนี่ยฉันให้คุณดีกว่าค่ะ อย่างน้อยคุณก็ช่วยให้มีประโยชน์มากกว่าฉัน ฉันไปก่อนนะคะ
ไม่ต่างกัน กับใจ ฉันเลย สิ่งนั้นที่เธอสัมผัส เราต่างรับรู้มันด้วยใจ บางอย่างไม่อาจมองเห็นมันด้วยตา แต่เรารับรู้มันด้วยใจ เราไม่ต่างกัน